สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Colourful Colouryo Weekend ค่ะกับโยธการจุลบลค่ะวันนี้นะคะกฤษณะนะคะของเราพ่อหนุ่มไม้นะคะขออนุญาตนะคะไปเฝ้าบ้านเพราะบ้านกำลังลงเสาเข็มสตูดิโออยู่นะคะวันนี้คุณผู้ชมคะโยอยู่ที่นี่เลยค่ะวิทยาลัยสารพัดช่างศรีพระยาค่ะนะคะคราวนี้ว่านะคะวันนี้โยจะมาพบใครนี่แน่นอนเลยก็ต้องอยู่ที่นี่นะคะเป็นอาจารย์ที่เรียกว่าโหฝีมือระดับขั้นเทพสำหรับใครที่ชอบงาน drawing วันนี้พลาดไม่ได้นะคะแต่โยจะพาไปพบกับใครนั้นต้องติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะในช่วง Color News ค่ะ ช่วง Color News ชูแอฟค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง Color News ค่ะวันนี้นะคะข่าวสารข่าวข่าวศิลปะนะคะก็ต้องรอกฤษณะนะคะตอนนี้ก็จะมีงานนะคะมากมายหลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงาน แปดสิบสี่ พรรษานะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่จัดที่ Airport Link นะคะชั้นสามนะคะก็สามารถที่จะตามขึ้นไปดูได้นะคะเนื่องจากว่าภายในงานนะคะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยศิลปินนะคะไม่ว่าจะเป็น คนใกล้ตัวดิฉันนะคะสลาวายลินใจจันทึกนะคะยังมีศิลปินอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็น คุณอาจารย์ไมตรีหอมทองก็ก็ร่วมแสดงงานอยู่ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะที่ Airport Link ตรงมักกะสันนะคะก็เรียกว่าขึ้นไปที่ชั้นสามนะคะก็จะได้พบนะคะแต่วันนี้นะคะตอนนี้เนี่ยนะคะโยนั่งอยู่กับอาจารย์โหว่าเป็นมือแบบขั้นเทพนะของการ drawing นะคะอาจารย์ชัยยันต์ เทพพิบูลค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะอาจารย์คะอย่าเพิ่งช่วงอยู่ในช่วง Color News อยู่มีข่าวฝากไหมคะอาจารย์
มี
ค่ะ
วิทยาลัยสารพัดช่างศรีพระยาของเรานะฮะ
ค่ะ
เปิดสอน ในสายอาชีพเป็นส่วนราชการวิสังกัดกระทรวงศึกษา
ค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ
ค่ะ
ในด้านศิลปกรรมเนี่ยเรามีอยู่สามแผนก
ค่ะ
ก็คือ ผมรับผิดชอบแผนกวาดเส้นแล้วก็
ค่ะ
อีกแผนกคือแผนกสีน้ำ
ค่ะ
สอนการเขียนสีน้ำสีอะคริลิก ครับแล้วก็แผนกเครื่องหนัง
ค่ะ
นะฮะทั้งสามแผนกนี้นะ ท่านผู้สนใจนะฮะ
ค่ะ
มาสมัครเรียนได้นะเทอมเทอมหน้าเราจะเปิดเทอมใหม่รุ่นใหม่
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ค่ะ
สองห้าห้าห้านี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าสมาชิกสนใจจะมาสมัครเรียนก็ ติดต่อนะ
ค่ะ
โทรศัพท์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สาม หก สอง สาม หนึ่งสอง
ค่ะ
นะครับวิทยาลัยสารพัดศิลปยาสาขาเอี่ยมละออ
ค่ะ ค่ะ
ยินดีต้อนรับสมาชิกที่สนใจจะเรียนพื้นฐานการเรียนวาดเขียนโดยสมาชิกทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราไม่มีใครเรียนทางด้านศิลปะมาเลยแต่เราสามารถฝึกแล้วเขียนภาพนะอย่างมีเบสิกมีทฤษฎีรองรับแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
พัฒนาต่อยอดไปตามความชอบท่านได้
ค่ะ
อันนี้โดยใช้เวลาเรียน ชั่วโมงโดยใช้เวลาเรียนประมาณห้าสิบวันวันละสามชั่วโมงหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงค่าเล่าเรียนชั่วโมงละหนึ่งบาท
จริงเหรอคะอาจารย์
ครับผม
ชั่วโมงละหนึ่งบาทเหรอคะ
ชั่วโมงบาทครับ
ไม่ต้องมีความรู้ศิลปะมาก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องมีความรู้ครับ ชั่วโมงละบาทเดียวครับอันนี้ขอยืนยันนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
รวมค่าสมัครกับค่าธรรมเนียมการสมัครก็เป็นหนึ่งร้อยสิบบาทต่อการลงเรียนหนึ่งครั้ง
ค่ะ
นะครับ
ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ แล้วก็ถึงจะไม่มีพื้นฐานอะไรก็ตามทีนี้ก็สามารถที่จะมาได้
มาได้ครับเราจะมีรุ่นพี่ที่เรียนแล้วก็คอยช่วยนะคอยช่วยสอนแล้วการเรียนการสอนของเราเนี่ยเราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เป็นรายบุคคลนะจะเป็นจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
train เราจะไม่ได้ train แบบเลคเชอร์ทั้งห้อง
ค่ะ
นะเพราะเราก็จะสอนตามความชอบความถนัด ท่านมาเรียนเราหนึ่งเทอมเทอมแรก basic พอเทอมที่สองท่านมีความสนใจที่จะเรียนพัฒนาต่อไปทางด้านสีไม้สีไม้ระบายน้ำ
ค่ะ
นะโดยที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในบ้านเราเนี่ยก็คือของ
ค่ะ
สีไม้ที่เขานำเข้ามาเขียนกันสีไม้ที่ระบายน้ำของเมืองของอังกฤษที่เราใช้อยู่ของเดอร์เวนอย่างเงี้ยของดีของดิจิอาร์ตนำมาให้เราเนี่ยก็
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ทดลองเนี่ยก็ได้ผลดีมากเราก็ฝึกเด็กนะแต่บางบางบางคนนี่เขียนรูปนี่ส่งไปขายเมืองนอกได้อีกนะหรือไปแสดงงานอะไรก็ก็โอเคครับก็
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็ให้เข้ามาชมเองดีกว่านะครับ
ค่ะ แหมนะคะ นี่คือเรื่องราวดีๆของข่าวสารนะคะ ของเกี่ยวกับเรื่องราว ข่าวสารนะคะ ที่สามารถที่จะใครๆที่ไม่มีความรู้ทางด้านศิลปะมาก่อนขอให้มีใจรักก็สามารถที่จะมาได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับผม
ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวดีๆของข่าวสารศิลปะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องถามอาจารย์นิดนึงนะคะ อาจารย์คะอาจารย์เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนจังหวัดสงขลาภาคใต้
อ่าจะอยู่คนเป็นคนใต้เหรอคะ
คนใต้ครับ
ค่ะ
ก็ผมตั้งแต่จบปริญญาตรีจากมศประสานมิตรเป็นลูกศิษย์ยานารีสุทธิพันธ์นะฮะก็ไปบรรจุทำงานครั้งแรกที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีเปิดแผนกศิลปะประยุกต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอปีสองห้าสองเจ็ดผมก็ย้ายกลับมาอยู่บ้านทำงานอยู่ที่สงขลาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลายี่สิบห้าปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาสอนอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดศิลปยานี่เข้าปีที่หกแล้วปีนี้
ค่ะ ค่ะ
นะก็สอนวาดเขียนพื้นฐาน
อือฮึ
หลักสูตรเดียวปีเราเปิดสี่รุ่น
ค่ะ ค่ะ
นะตอนนี้ก็มีนักศึกษาเรียนกับผมไปแล้วประมาณยี่สิบกว่ารุ่น นะจบไปแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ ส่วนใหญ่ก็ยืนยันว่าจบทางสายอื่นทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ ที่เรียนกับอาจารย์มาใช่ไหม
ครับ
แล้วอาจารย์มาอยู่ที่กรุงเทพได้ยังไงคะ
ก็คือ ครอบครัวผมนะลูกผมจบการศึกษามาแล้วแล้วทำงานกรุงเทพมาเลย
ค่ะ
แล้วมีอยู่วันหนึ่ง นะลูกบอกว่า พ่อมารับหน่อยเรียนอยู่ปีสุดท้ายนะไม่กล้ากลับบ้านเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
กลัวไม่กล้ากลับหอมีผู้ชายเดินตามลูกสาวนะฮะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ก็ตัดสินใจในคืนนั้นเลยขอมาช่วยราชการอยู่กรุงเทพ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพถาวรอยู่เพราะว่าบ้านผมอยู่บ้านภรรยาผมอยู่ที่ริมคลองบางกอกน้อย
ค่ะ อื
ก็มันเป็นบรรยากาศที่ผมเป็นมันเป็นสวน
ม ค่ะ
แล้วผมได้มีว่างได้ทำภาพอะไรบ้าง
อือฮึ ก็เลยมาอยู่
ก็มาอยู่ประจำกรุงเทพ
มาอยู่ที่ประจำ ประจำที่กรุงเทพใช่ไหมคะ แล้วพอมาอยู่กรุงเทพ เออ จากสงขลาแล้วมาอยู่กรุงเทพได้เป็นยังไงบ้าง ตอนช่วงแรก
อ่าตอนอยู่สงขลาเราก็สอนนักเรียนในระบบ
ๆค่ะ
ปวช ปวส
ค่ะ
สาขาที่เรายกสาขาออกแบบกราฟิก
ค่ะ ค่ะ
มันก็อีกแนวพอมาเรียนที่นี่ที่นี่มันเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
อายุเราพูดง่ายๆว่า ผู้ที่สนใจการเรียนที่นี้ส่วนใหญ่ที่มาเรียนเนี่ยคือเขาอยากจะเรียนเขามีใจรักแต่เขาขาดโอกาส
ค่ะ
เมื่อเขามีความพร้อมนะแล้วแล้วก็ใจเขาอยากจะทำงานด้านนี้แล้วเขารู้นะเขาก็มาเรียนมาเรียนแล้วก็มาอยู่เป็นเป็นสังคมเป็น
ค่ะ ค่ะ
social art เลย
ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเข้าเรื่องนี้ เอาเรื่องของอาจารย์ก่อนนิดนึง คือโยกเราสงสัยคือว่าอาจารย์มาอยู่อยู่ที่สงขลามาก่อน แล้ววันหนึ่งก็มาอยู่ที่กรุงเทพ มันก็ต้องใช้เวลาการปรับตัวหรือเปล่า
ครับผม
อาจารย์เป็นศิลปินนะติ๊ดอะ เออ มันต้องมีการปรับตัวหรือเปล่า โอ๊ยบรรยากาศของสงขลากับบรรยากาศริมคลองบางกอกน้อยนี่มันคนละเรื่องกันเลยนะอาจารย์
ก็ก็ปรับตัวไม่นานเทอมเดียวเพราะว่าเทอมเดียวผมไม่ทำอะไรเลยผมก็นอนนั่ง
ค่ะ เทอมเดียว
เพราะว่ากว่าผมจะกล้าขับรถ นะเพราะบ้านผมสามารถนั่งเรือมาลงกรมเจ้าท่าได้เลย
อ่ะ ค่ะ
นั่งเรือมาทำงาน
ค่ะ อ่าฮะ
ออกมาทางหน้า
ค่ะ
ค้างโรงพยาบาลศิริราช
ค่ะ
ก็ก็ไม่เป็นไรอยู่ได้เพราะว่า ถึงว่าจะเป็นติสก็ปรับตัวง่าย
ค่ะ ก็คือว่าใช้เวลาหนึ่งเดือนในการปรับ เอ้ย ประมาณ
หนึ่งเทอม
หนึ่งเทอมในการปรับตัวนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะจะเข้ามาสอน
สอน
สอนที่นี่
ก็
แล้วตอน ตอนที่ ตอนที่มาถึงตรงนี้ก่อนเนี่ย คุณลูกว่ายังไงบ้าง คุณลูกสาวคุณพ่อรู้อุ่นใจมาที่แบบว่าเออคุณพ่อมาอยู่ได้ละ
อุ่นใจ คุณลูกคุณลูกดีใจมากเพราะลูกสาวคนโตก็ ตอนนั้นเขาอยู่เป็นเยี่ยมไงเขาเขาได้ทุนเรียนต่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่สองก็จบทำงานอยู่ม.รังสิต
ค่ะ
คนที่สามเขาก็ อยู่หอ
ค่ะ
คนที่สี่เป็นน้องอยู่กับผมสองคน
อ่า
ผมก็มาอยู่กับเขาสองคน
อ่าฮะ
ผมสร้างบ้านเสร็จตั้งแต่ปีสองห้าสี่หก
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่มีใครอยู่ก็ปลวกมันเริ่มกิน
ค่ะ
ก็มาบูรณะบ้านอยู่ประมาณเทอมหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ ก็พอเข้าที่ตอนนี้ก็มีความสุขเพราะว่าให้ไปทำอะไรก็ไม่ไปแล้วเพราะว่า
อืม ค่ะ
ก็คงจะต้องเกษียณอยู่ที่นี่แหละเพราะว่าผมเหลือเวลาประมาณสามปีก็เกษียณแล้ว
โอ้อาจารย์ แต่อาจารย์ยังดูหนุ่มมากอยู่เลย
ก็ปีนี้ห้าสิบหกแล้วครับ
โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ แล้ว แล้วภรรยาของอาจารย์ว่ายังไงบ้างคะ
ก็ภรรยาเขาก็ย้ายตามมาเขาเขาก็เป็นอาจารย์ในที่เดียวผมแต่เป็นคนจังหวัดนนท์คือเรา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก็ตัดสินใจแล้วว่าเราก็ย้ายพอดีที่บ้านน้องๆสองคนเขาดูแลพ่อแม่พ่อแม่ผมก็ยังอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ปีนึงกลับหน
ค่ะ แล้วอย่างนี้อย่างลูกของอาจารย์เนี่ยเรียนทางด้านศิลปะเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ลูกไม่เรียนเลยครับลูกเรียนทางทรายครับ
อืม
ทรายหมดเลยวิทยาศาสตร์เลยครับ
อือฮึนะคะ ก็เลยปล่อยให้คุณพ่อเป็นติสต์อยู่คนเดียว <laughs> เนี่ยนะด้านศิลปะ
ก็ลูกลูกชายเขาก็มีอยู่บ้างเพราะว่าเขาเห็นเราทำเนี่ยเขาก็เขียนหนุมานโดยไม่ต้องเราไม่ต้องสอนได้
อ่า ค่ะ โอ้โห
คือก็เขียนตามสไตล์ที่เขาคิดนะแต่แต่เขาเรียนทางกราฟิกคอมพิวเตอร์มาแล้วตอนนี้
ค่ะ อืม
ก็เป็นเป็น webmaster ของไอ้ของเด็กเดิ้ลที่มอรังสิตอยู่ก็ถ้าสนใจก็ตามดูผลงานเขาได้เขาเขาเป็น
ค่ะ อ๋อ <laughs>
art โดยสายเลือดนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นเขาติดของเรามา
ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ แต่ยังไม่หมดค่ะ เพราะในช่วงหน้าในช่วงของ Color Talk นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกถึงการเรียนการสอน เจาะลึกถึงห้องทำงานของอาจารย์นะคะ มาดูเลยนะคะว่าเอ๊ะสอนเด็กเมื่อกี้อาจารย์บอกสอนเด็กกับสอนผู้ใหญ่อะมันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ และที่สำคัญนะคะโหเรียกว่าผลงานแต่ละผลงานเนี่ยสุดยอดทั้งนั้นเลยค่ะ ต้องติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ ในช่วงของ Color Talk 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 ค่ะ